OnePlus 13R โผล่บน Geekbench ยืนยันใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 Geekbench นะครับได้เปิดเผยข้อมูลสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดตัวอีกแล้วครับ โดยครั้งนี้เป็น OnePlus 13R ที่ได้รับการทดสอบแล้ว พร้อมระบุว่าจะเปิดตัวและจัดขึ้นพร้อม OnePlus 13 เวอร์ชัน Global ในช่วงต้นปีหน้า และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่แน่ใจว่า 13R จะเข้ามาขายที่ไทยหรือไม่ แม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ก็พอมีลุ้นนะครับเพราะ OnePlus 12R รุ่นก่อนหน้านี้ก็มีวางขายที่บ้านเราเช่นกันครับ โดยจากรายงานที่เปิดเผย OnePlus รุ่นนี้ครับหมายเลขรุ่นจะเป็น CPH2645 โดยทดสอบนำไปใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 ซึ่งเป็นชิปตัวเดียวที่พบใน OnePlus 12 และเวอร์ชันที่อัปเกรดจาก Snapdragon 8 Gen 2 ที่ใช้บน OnePlus 12R นอกจากนี้นะครับสมาร์ทโฟนที่ทดสอบยังมีหน่วยความจำแรม 12 จิกเลย เป็น Android 15 ด้วย รวมถึงคะแนนทดสอบใกล้เคียงกับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่น ๆ ที่ใช้ Snapdragon 8 Gen 3 เช่นกันครับ โดยได้คะแนน Single Core อยู่ที่ 2,238 คะแนน และ Multi Core อยู่ที่ 6,761 คะแนน ถือว่าเป็นคะแนนที่ระดับสูงเลยทีเดียวครับ และก็เชื่อนะครับว่า OnePlus 13R เนี่ยจะเป็นรุ่นลดสเปคของ OnePlus 13 ที่มีระบบฮาร์ดแวร์รองลงมาน้อยลงนิดหน่อย แต่ทำให้ราคาเนี่ยมีถูกกว่ารุ่นหลังนั่นเองครับ